เนี่ยยังไม่หายอีก เกมน่าจะบั๊กแหละผมว่า เช้าละตีสองนะฮะ ออกเดินทางตอนตีสองอย่างนั้นหรอ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ตีสองเหรอ ก็ได้อยู่ งั้นเดี๋ยวกินผักสดก่อนออกไปนะฮะ รู้สึกไม่สบายอย่าหักโหมนะโอเคได้ ไม่หักโหมหรอก เพราะว่าเราเคลียร์ผีไปเยอะมากละ นะยังตื่นตระหนกอยู่เลยเว้ย เดี๋ยวก็หายตื่นเองแหละ ค่อยๆเดินไปแล้วกันเนาะ รู้สึกใจไม่ดีเลยเวลาเห็นหัวใจมันเต้นตึบตับตึบตับแบบเนี้ยนะ วันนี้วันที่15แล้วใช่ไหมนะฮะ ไป เราจะออกจากที่นี่กัน ไปจากที่นี่ในวันที่15พร้อมกับ พลังการเต้นของหัวใจที่ รัวเหลือเกินนะฮะ รัวจนงง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราจะตรงไปทางนี้แหละ นะฮะ ลองดู มันเป็นถนนใหญ่ นะฮะเพื่อมันจะนำพาเราไปหาซอมบี้ยังไงล่ะ <laughs> หนึ่งตัวอยู่ข้างหน้า นะครับ โยว่าไง ทีเดียวแตก ค่อนข้างมืดเลยนะ มีผีสองตัวข้างหน้า เราพักมาเต็มที่แล้วเพราะงั้นเราตีแรงมาก ถึงแม้ว่าจะป่วย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ค่อยๆเคลียร์ถนนไปก็ได้นะฮะ ว่ามีคนเดินตามมาจากไหนอ่ะ ตอนออกมาจาก สนามรถแข่งก็ยังไม่เห็นมีใครตามมานะอีกอย่างคือแบบเคลียร์ผีไปหมดแล้วนี่นะ แล้วแกตามฉันมาจากไหนฮึ โอ้เยอะ4ตัวนะฮะ เดินเลี่ยงดีกว่าปะวะ เดินเลี่ยงน่าจะดีกว่า ใช้พลังย่องเบานะฮะ มันเห็นไหมเห็นตัวเดียวไม่เป็นไร ย่องผ่านเพื่อนๆมันมาก่อนนะฮะ ย่องผ่านมาก่อน อุ้ยข้างหน้ามีอีกตัว โอเคไปเจอกันที่เสาไฟแล้วกันโอ๊ยไม่เสาไฟมีคนนะฮะ ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้ เอามากันทั้งตำบลเลยนี่หว่า ไอเราก็นึกว่ามาคนเดียว มากันทั้งตำบล หลบได้ นี่ตายไปอีก นี่ตายไปอีก หลบได้ หลบได้ เหลือ3ตัวละ ไม่ใช่ละไม่ใช่3ตัวละ มากกว่า3โอเคเหลือ3ตัวของแท้2ตัว เนี่ยตัวสุดท้าย โอเค หมดนะ อู้รถเชอริฟนะฮะ โอเค ขอดูไม้ซิว่าไม้เราเป็นไงแล้วบ้าง ยังสภาพโอเคอยู่ไม่มีปัญหา กินผลไม้กระป๋องก่อน นะฮะ เปิด สปาเกตตี้กระป๋อง มากิน ให้หายเหนื่อย อาจจะ sneak ไปได้เพราะว่ามันไม่ได้เฝ้ารถ sheriff อยู่ นะฮะไม่แน่รถ sheriff อาจจะ มีกระสุนปืนหรือไม่ก็มีกุญแจรถให้เราได้โดอีกนะ เราจะได้โดโดดีโดดีโดดีโดแล้วเราก็ออกไปเลยนะฮะ เปิดได้นะครับมีกระต่าย เฮ้ย ลอบทำร้ายลอบทำร้ายเหรอ เอาหน้าเขาหลังจะลอบทำร้ายคนอ่ะอย่าส่งเสียงเข้าใจไหม ส่งเสียงมาอย่างนี้ผมก็รู้ตัวสิครับ อุ้ยเข้าได้นะฮะ ข้างในมีอะไรไม่มี อุ้ยมีกุญแจ โอ้เยกุญแจรถ นะฮะแล้วไงต่อ รถไม่มีอะไรเนาะ ดูหน้ารถดิเป็นไงบ้าง แดงแป๊ด แต่อยังน้อยๆเครื่องยนต์ยังเหลือ 13% นะมันอาจจะยังขี่ได้ก็ได้ ก็ไม่แน่ถ้าขี่ได้ก็ดีดี นะฮะเพราะว่า เราเองก็อยากได้รถอะนะ ไม่ใช่นี่หว่าเสื้อเจ้า รถเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับไม่ใช่รถเชอริฟ ขอลองสตาร์ทดิ ถ้าสตาร์ทติดนี่ ถือว่า เยี่ยมไปเลยนะ ไม่ติดว่ะ ไม่ติดจริง เนี่ยไม่ติดก็ไม่ติด เนี่ยไม่ติดก็ไปต่อเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ข้างหน้าน่าจะมี หมู่บ้านไหมไม่รู้ดิ ขอให้มีนะหมู่บ้านเล็กๆสักนิดนึง กำลังหาที่พักพิง หาที่พักพิงเพื่อที่จะนอนแล้วก็ ออกเกมเพราะว่ามันบั๊กเนี่ยหัวใจมันเต้นรัวๆอะไรเนี่ยอยากจะออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ มันจะได้หายนะฮะ รู้สึกแย่ หาวิธีทำให้อารมณ์ดีขึ้น รู้สึกแย่เหรอ ยาต้านเศร้าใช้ได้ไหม ลองกินดู ยาต้านเศร้าอาจจะทำให้หายรู้สึกแย่ก็ได้ นะฮะแล้วก็กินวิตามินเข้าไปด้วย อาจจะช่วยได้นะเนี่ย ยาต้านเศร้าเนี่ย เหมือนกับเรากำลังเดินเข้าไปในป่าลึก ใช่ ไม่ดีเท่าไหร่ไปดีกว่า เมื่อเรากำลังเนี่ยนิตยสารอ่าน เพื่อจะหายรู้สึกแย่ เอ๊ะ หยุดอ่านก่อน นี่แน่ทำอะไรฉัน อ่านไหม ไม่หายวะ ไม่เป็นไร ไปกันดีกว่า เมื่อไหร่ผมจะเจอถิ่นฐานเป็นของตัวเองสักทีผมอยู่มา15 วันแล้วผมยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลยยังล่อนเล่ไปมารถก็ขี่ๆติดๆดับๆนะฮะ ยังคงเป็นไอ้หนุ่มล่อนเล่ผจญภัย อุ้ย ตีผิด ตีผิด ตีลมไปเมื่อกี้โดนมันกัดเลยจั่วลมไปเมื่อกี้ ฆ่าเชื้อก่อนดีนะไม่ติดเชื้อ นะครับ ผ้าพันแผล ดีนะไม่ติดเชื้อดีนะไม่ติดเชื้ออ้อย หายสั่นแล้วเว้ยไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่แล้ว โดนกัดทีเดียวหัวใจหายสั่นเลยพอพันแผลเนี่ย ดี ดีละ อันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เรากำลังเดินไปทางซ้ายมือเรื่อยๆเนาะ เราจะไม่เดินไปทางขวาของถนนแน่นอนเพราะว่า ผีเยอะเกินทางขวาถนนเนี่ย นะฮะ เราปวดแต่ว่าเราไม่มียาแก้ปวดละ เพราะงั้นก็ นั่นแหละนะฮะ มีคนยิงปืนซึ่งน่าจะเป็น อีเวนต์ยิงปืนนะฮะได้ยินเสียงปืน แต่ก็ ไม่น่ามีอะไรนะนอกจากเดินไปนะครับ เราเองก็กำลังเดินไปเหมือนกัน ขอให้ข้างหน้ามี บ้านสักหลังไม่ต้องเป็นหมู่บ้านหรอกแค่บ้านสักหลังหนึ่ง ที่มีเตียงอุ่นๆมีอาหารร้อนๆแล้วเราก็จะได้ไปอาศัยอยู่ที่นั่นกันตั้งถิ่นฐานทำรั้ว สร้าง บ่อน้ำ แล้วก็หา generator สักอันมาไว้เรียนวิธีซ่อมรถหารถสักคันมาไว้ขี่รถไปรถพังก็ซ่อมแล้วก็ขี่ต่อนะฮะ ประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่คิดไว้ ว่าจะทำแล้วก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นไวๆ แต่ว่า มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเรายังหาบ้านไม่เจอนะฮะ เราต้องมีบ้านก่อน เราถึงจะทำสิ่งนั้นได้ หลังจากที่เรามีรถมีบ้านแล้วก็มี อุปกรณ์เพียงพอเราก็สามารถผจญภัยไปได้ทั่วแมป แล้วก็ คอนเทนต์สุดท้ายก็คือเก็บกระสุนปืนให้เยอะๆแล้วก็ไปถล่มเมืองไปยืน จังก้าเท่ๆยิงซอมบี้วัดกันไปเลยว่าจะตายหรือว่าจะรอด <laughs> ประมาณนั้นเลยนะฮะ สิ่งที่คิด แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่ายังหาบ้านไม่เจอแม้แต่หลังเดียว ตอนนี้นะ เหมือนยาต้านเศร้าจะไม่ได้ช่วยอะไรนะเนี่ยกินเข้าไปตั้งหลายเม็ดแต่ก็ยังไม่ได้ช่วยอะไร เดินทางรถไฟดีไหมเพราะว่าผีมันไม่ค่อยอยู่ตรงทางรถไฟมันจะไปอยู่ตามถนนมากกว่า นะฮะ วิ่งได้ด้วยเนี่ยด้วยซ้ำ ผีหายไปหมดเลยไหมดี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  อุ้ยรถระเบิดนะฮะ ก็ยังคงวิ่งตามสายฝนไปอยู่ ผมว่าต้องบรรจบที่นี่แล้วก็ไปเจอกันที่สถานีรถไฟอีกแน่ๆ <laughs> คิดว่านะ ก็เท่ากับว่าที่เราเดินมาถือว่าไร้ค่าเลยดิ น่าจะใช่ นะฮะ <laughs> ไทยก็ไปบรรจบที่เมืองตรงนั้นอยู่ดีสินะ ดูทรงแล้วใช่นะฮะ ใช่แน่ๆ มันต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ ไม่มีบ้านริมทะเลเลยเหรอวะ มันต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ มีรถ เจอรีฟกับรถแท็กซี่ตรงนั้น ไม่แน่อาจได้ปืนนะฮะ ปืนและกระสุน ขอกระสุนแทนแล้วกัน ขอกระสุน9 มม.นะ เห็นไหม ไม่อยากได้ ปืนละ นะฮะ เพราะว่าปืนเรามีแล้ว ขอกระสุนนะ อุ้ยเหนื่อย อุ้ยยาแก้ปวดพอดีเลย ว่าฟ้าฝนเป็นใจยิ่งนัก ยาแก้ปวดโอเค ลดได้ไหม กู้ขึ้นได้ด้วย ไม่มีกุญแจนะมีเหล้า มีวิสกี้มีแอลกอฮอล์แผ่นเอามา กดปุ่มไหนนะ V นอนหลับเหรอไม่มันมีพักผ่อนไหมพักผ่อน พักผ่อนอะ ไม่อยากนอนหลับเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานอน อยากพักผ่อนพักผ่อนอะ ดูรถน่าใช้มากเลยนะ ขอดูในนี้ว่าเป็นไงบ้าง สภาพรถโคตรเขียว นะฮะ กุญแจ ถ้ามีกุญแจหลังก็มันจะเป็นอะไรที่สุดจัดมาก เพราะว่ารถสภาพโคตรเขียวเลยรถเชอรี่คันนี้ ถึงจะออกยากหน่อยแต่ก็น่าจะออกได้อยู่นะ ถ้าสภาพมันเขียวขนาดนี้ ดูสภาพรถคันนี้ดูดิ อันนี้แดงแป๊ดเลย เอาได้เหมือนกัน แผนที่อ่าน แล้วทิ้งไป มีอะไรนะ มีขวดเปล่า รถตรงนี้ขึ้นได้หมดเลยเว้ย ดูหลังรถสิ แน่ๆอ๋อผ้าพันแผลสกปรกนี่เอง ถอดออก แล้วก็ ผ้าพันแผล มีไหม อันนี้เข้าไม่ได้ ครัว มันจะต้องไปบรรจบ ที่นั่นจริงๆด้วยนะฮะ ยังไม่มีผีเลยแฮะ แปลกๆอู้ ไปได้ไหม ไปไม่ได้อ่ะ วิทยุแผนที่ อ่านแผนที่ก่อนเลย อันดับแรกนะ ทำไมมันสั่นอีกแล้ววะ แปลกจังเลย ถ้านอนแล้วไป ถ้านอนแล้ว save เกม ถ้านอนแล้ว save เกมแล้วออกเกมแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่น่าจะได้ไหมนะเพราะว่า มัน bug อะ ผมไม่ชอบเลย แต่เอาเหอะ เดี๋ยวเดินต่ออีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ กินยาแก้ปวด นิตยสาร เอามาด้วยเพื่อจะ โอเค คลื่นไส้ โอ้ย ป่วยหนักกว่าเดิมแล้วนะเนี่ย ต้องหาที่พักจริงๆละนะฮะ ยิ่งเราพักในรถก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า นะครับอุ๊ยผีเยอะมากเลย ไอ้ตึกสีเขียวๆตรงนี้มันคืออะไรทำไมผีมันเยอะจัง นะฮะ ผมเห็นสัญลักษณ์ไอ้ รูปหัวใจมันเต้นตึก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 แล้วผม เป็นกังวลจังนะฮะ เป็นกังวลเป็นกังวลแต่ทั้งนั้นที่มันก็ไม่มีอะไรแต่มันก็ยังเต้นตึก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  ผมก็ค่อนข้างงงนะฮะ ค่อยๆเคลียร์ไปแล้วกัน เดี๋ยวเอาตึกเขียวนี่แหละมาเป็นที่อยู่สำหรับวันนี้ก่อนจบ วันที่15ใช่ไหมวันนี้วันที่15เนาะ น่าจะใช่วันนี้มันน่าจะวันที่15ใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะ มาเอาตึกนี้แหละมานอนนะฮะ หวังว่าจะไม่ค่อยมีผีนะ จะได้นอนง่ายๆนะฮะ โอ้เป็นตำรวจแต่ไม่มีปืนไม่มีกระสุนเลย ไม่มีทั้งปืนไม่มีทั้งกระสุนนะฮะเป็นตำรวจภาษาแล้ววันเนี้ย นั่นแหละดิ ข้างหน้าก็เยอะอยู่แต่ก็ไม่เอาแล้วกัน ข้างล่างก็เยอะอยู่ นะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นอู่ เปิดประตูเข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้นะฮะ หิวว่ะ หิวงั้นก็ เนี่ย ของกิน รับประทานล่ะครับ ยังคลื่นไส้อยู่เลย กินยา เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ เฮ้ยเปิดได้ละ โอเคเราอาจจะอยู่ที่นี่ได้สักพักนะฮะ คุณได้อ่านเล่มนี้ไปแล้วโอเค นี่มันสถานที่ซ่อมรถเลยนี่หว่าถ้าเราขุกอยู่ที่นี่สักพักแล้วเรียนรู้วิชาการซ่อมรถ เราอาจจะสามารถไปกู้รถคันสีชมพูแล้วคืนได้นะฮะ จริง ถ้าเราเรียนรู้วิชาที่นี่ เราอาจจะ มีรถใช้เดี๋ยวทำเครื่องหมายก่อน ที่เป็นที่ซ่อมรถเอาอะไรดีนี่แล้วกันแทนรูปเป็นพวงมาลัยนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนพวงมาลัยเท่าไหร่ก็เถอะ นะฮะแต่ผมเข้าใจเป็นพวงมาลัยละเรียบร้อย โอเค เราจะอยู่ที่เฮ้ยเสียงอะไร ใครเคาะอะไรวะ โอ้โหมันมีอาหารอยู่ด้วยที่นี่โอ้เยี่ยม นะฮะ เยี่ยมว่ะเยี่ยมว่ะ ที่นี่สุดจัดเลย มีทุกอย่างเลยวะอ๋อนี่ไงไอคนเคาะอยู่นี่ ออกมาไม่ต้องออกก็ได้อะ เย่นี่ที่พักนะฮะ มีห้องเวฟ ตรงนี้ โอเคลงซ่อม เยี่ยม ที่นี่อาจจะเป็นบ้าน ของเราก็ได้นะถ้ามันมีเตียงนะฮะถ้าข้างบนนี้มีเตียงคือ perfect เลย นะครับ นะ หรือว่าไม่มีวะมันมีชั้นบนขึ้นมาแล้วมันไปไหนได้อีกอะ ไม่มีนะครับไม่มีเตียงว่ะ มีที่นั่งนะครับข้างบนนี้ ชั้นบนมีที่นั่งโอเค ไม่มีเตียงนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีนะฮะ โอเค ถ้างั้นก็นะครับวันที่15ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับตัวเกมมัน เหมือนบักๆนิดนึงนะครับผมหัวใจมันเต้นรัวๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว จบวันที่15ไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมนอนพักนั่งพัก ตื่นขึ้นมาก็เดี๋ยวเจอกันวันที่16นะครับผม ไปก่อนเด้อเย้